ไม่ได้ตัดเลย ดอกจังใดก็ดอกอย่างนั้น นี่เลย ดอกตูมก็แซ่บพี่น้อง ตูมๆ รุ่นนี้ สวัสดีค่ะ มากินแกงเห็ดดำใส่หน่อไม้นะคะ เพราะว่ามันมีเห็ดเยอะกว่าหน่อไม้ก็เลยเรียกว่า แกงเห็ดใส่หน่อไม้เนาะนะคะ พี่น้องมา มาแซ่บๆ นำกัน มีข้าวเหนียวหนึ่งกระสอบ แล้วก็มาจวดนำกัน ไม่มีอะไรมากมาย อยากกินแบบนี้ เห็ดดำไปเก็บมาพี่น้อง แซ่บ ใส่บักอึด้วย มีพริกเหรอ บักอึ มันมาก กรุบกรุบ พริกเหรอ ดอกเห็ด ไม่ได้ตัดเลย ดอกจังใดก็ดอกอย่างนั้น ใส่ผักอีตู่ แช่แข็ง คนต่างแดนพี่น้องเอ้ย แต่ยังโชคดีที่มีผักอีตู่ หอม แซ่บ หน่อไม้ขะแยง พี่น้องนัวคักนัวเนี่ย บักอึแซ่บ หวาน หวานอีหลี พริกเหรอ บักอึเปลือกสีเทาๆ แซ่บ เปลือกสีขาวๆ ก็แซ่บพี่น้อง คือคล้ายๆ บ้านเฮาเลย จะมันจะหวาน ช่วงนี้แบบ ช่วงฮาโลวีนนะพี่น้อง มันก็เลยมีบักอึเยอะ เอาใส่ถาดมันจั่งเย็นไว ช่วงนี้ อยู่แถว แถวเมืองหนาว แถวยุโรปจะมีเห็ดดำ คนไทยจะเรียกกันว่าเห็ดดำ แต่ว่าเขาจะมีชื่อเรียกเป็นภาษาอเมริกาอีก ก็คือเห็ดอัน fried chicken เนาะพี่น้องเนาะ fried chicken งอง่ายๆก็คือเห็ดไก่ทอด ตัว บักอือหวานหวาน บวยบักอือคือสิแซ่บ ใส่แค่ครึ่งหน่วย เป็นดอกๆ ครัวอีสานไม่ตัดเลยเด้อพี่น้อง เอาแบบนี้เลย ดอกบานก็แซ่บ ดอกตูมก็แซ่บพี่น้อง ตูมๆ รุ่นนี้ ใครยังไม่เห็นคลิปเก็บ ไปเก็บ ไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ครัวอีสานทำคลิปเก็บ มานี่แหละ พอได้แกง ล้างกันง่ายๆ เนาะ คือเหมือนครัวอีสานทำให้ดูแหละ ล้าง ฉีดน้ำ โอ้ย ไม่ต้องยากวุ่นวาย สะอาดดีพร้อมค่ะพี่น้อง ฉีดจวดจวดลงไปโลด ฉีดน้ำ แล้วเขาก็แข็ง เขามีเนื้อแข็งมาก ก็คือ ฉีดน้ำเนี่ยคือยังอยู่คือเก่า ดอกก็คือสวยเหมือนเดิม บ่ได้เละบ่ได้หยังนะคะพี่น้อง ดอกก็ยังอยู่เป็นดอกคือเก่า แซ่บๆ คลิปนี้ก็เลยเรียกว่า แกงเห็ดใส่หน่อไม้ บ่แม่นแกงหน่อไม้ใส่เห็ด <laughs> เพราะว่ามีเห็ดเยอะกว่า ไม่ใส่หน่อไม้ก็ได้ แต่ครัวอีสานมีอยู่นิดนึงก็เลยใส่ให้มันนัวๆ ไปนำกัน นะครับ ขายบักงาน กรุบกรุบแซ่บ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน แซ่บๆ คือเก่าพี่น้อง เห็ดดำแซ่บ เบอร์ 10 บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ